สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเซียนมอยเขย่าอ๋อ วันนี้มาพบกับ สี่ สเต็ปยิ้มยุคตู่ ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับผม คู่แรกถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยก็ได้นะครับ ระหว่าง บี จี ปทุม ยูไนเต็ด กับเมืองทอง ยูไนเต็ดนะครับผม ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้าน ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ทำไป ห้า ประตูเสีย เจ็ด ประตู มี เจ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสาม นะครับ ส่วนเมืองทองตอนนี้อยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับ มี เก้า คะแนนผลงาน ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ทำไป เก้า ประตู คู่นี้ผมฟันธงเมืองทองเก็บชัย สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ไม่ต้องคิดเยอะ คู่ที่สอง ระยอง เอฟ ซี พบกับตราด เอฟ ซี ผลงาน ห้า นัดหลังสุดระยอง ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ทำไป หก ประตูเสีย ห้า ประตู มี เก้า คะแนนอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ ส่วนทางตราดผลงาน ห้า นัดหลังสุดค่อนข้างดีเลยนะครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ทำไป สิบสาม ประตู เสีย หก ประตู มี สิบเก้า คะแนนอยู่อันดับหนึ่งในขณะนี้นะครับ ตราดความฟอร์มพุ่งมาขนาดนี้ผมฟันธงตราดบุกเก็บชัย สอง ประตูต่อศูนย์ คู่ต่อมา ลำพูนพบกับชัยนาท ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ลำพูนชนะ สอง แพ้ สาม ทำไป เจ็ด ประตู เสีย เจ็ด ประตู มี สิบ คะแนนอยู่อันดับ แปด ส่วนทางฝั่งชัยนาท ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ สอง ทำไป สิบสอง ประตู เสีย ห้า ประตู มี สิบเอ็ด คะแนนอยู่อันดับ ห้า คู่นี้ผมขอฟันธงตรงไว ชัยนาทบุกเก็บชัย สอง ประตูต่อศูนย์ คู่สุดท้าย สุโขทัย เอฟ ซี พบเมืองกาญยูไนเต็ด ผลงาน ห้า นัดหลังสุด สุโขทัยชนะ สาม เสมอ สอง ทำไป สิบสาม ประตู เสีย ห้า ประตู มี สิบสี่ คะแนนอยู่อันดับ สาม ส่วนทางฝั่งเมืองกาญผลงาน ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ ทำไป แปด ประตู เสีย สิบสาม ประตู มี สี่ คะแนนอยู่อันดับที่ สิบหก คู่นี้ผมฟันธงสุโขทัยชนะ สาม ประตูต่อศูนย์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ สี่ สเต็ปยิ้มยุคตู่ของเซียนมอยเขย่าอ๋อ ใครที่ชอบที่โดนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ให้เซียนมอยเขย่าอ๋อด้วยนะครับ โคตรท้ายคลิป
สวัสดีครับพี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกคนนะครับผม จากนั้นก็ใส่โค้ดที่เราเตรียมไว้ให้นะครับผม พิมพ์ใส่ให้ถูกต้องนะครับผม แล้วก็มาดูเงื่อนไขของการทำยอดนะครับผมทำยอดเท่าไหร่ถอนได้เท่าไหร่นะครับผมเรียบร้อยครับผมยาวไปปุ่มโฮมเลยครับผม วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม
บายบาย
Okay.